ดกดหลวงพ่อทำไมศักดิ์สิทธิ์จังเลยปืนยิงไม่ออกอะไรเงีเ่ยตำรวจจนพนันขันต่อกันว่าถ้ายิงไม่ออกจะต้องเสียเงินกันเท่าไหร่ลงก,การพนันกันออไอ้ผู้ที่เคยเห็นในการลองมาแล้วก<อ>็วไม่กล้าไอ้ผู้ที่ยังไม่เห็นก็กล้า,าวันนี้สุดว่าประจักษ์แล้วก็ไม่กล้าเนี่ยหลวงพ่อท่านเป็นท่านเป็นพระศักดิ์สิทธิ์เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ตะปูดของท่านเหรียญของท่านนะ ท่านก็ออกหลายหลายรุ่นนะเหรียญของท่านมีรุ่นฉลองเกินเอารุ่นรุ่นแรกรุ่นฉลองผู้ประชารุ่นฉลองพระประธานแล้วก็รุ่นฉลองเกินแล้วก็มาทําตะกุฎพอทำตะกุแล้วก็มาทํารุ่นสุดท้ายรุ่นทําบุญอายุหกสิบรุ่นทำบุญอายุหกสบรุ่นนั้นก็ทําออกมาเหรียญไม่สวยอ่า หลายๆคนลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่าน้ำเรียนไม่สวยไะเช่าไม่เช่าขอช่างวันเดียวพอแจกงานศพกูก็ได้ก็บอกต่อมานะเรียนรุ่นนั้นก็ประสบผลสำเร็จเยอะค้าขายก็นีใครติดตัวออกไปค้าขายเดินทางดีหมดเลยอ่ะดีหมดเลยศักดิ์สิทธิ์หมดเลยเออตั้งแต่นั้นมาก็จนสิ้นบุญท่านนะ ท่านสิ้นบุญหลวงพอ่ออยู่ต่อมาท่านสิ้นบุญเมื่อปี2326 27มาจู่ต่อมาก็อตาตมาภาพก็มาเป็นเจ้าวาดแทนหลวงพอ่อเมื่อปี2326เ,เดือนพฤศจิกาก็มาเป็นเจ้าวาดแทนหลวงพอ่อพอเป็นเจ้าวาดแทนหลวงพอ่อก็หนักใจนะเพราะว่าเราเป็นพระใหม่เราก็ไม่เก่งเหมือนหลวงพอ่อความความสามารถก็ไม่เก่ง ปลูกเศกแรียกยันก็ไม่ได้อะไรทําอะไรก็ไม่เป็นแต่พอมาเป็นแล้วก็เหมือนกับบุญบุญบุญส่งหรือบุญสนับสนุนทําอะไรก็มีญาติโยมมาให้ความอุปถัมภ์หมดอย่าง,งทําเขื่อนเนี่ยแปล้านก็มีลูกศิษย์ลูกหาญาโมยมกรมโยธาหางิประมาณมาสร้างให้จนหมดจนเสร็จ8 0 86ล้าน